การแข่งขันกันต่อเกมระหว่าง Goldenboy กับน้องแอนครับ ซึ่งเวลาแรกเป็นน้องแอนที่ขึ้นนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับ Goldenboy มาได้ประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายเกมครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แล้วในครึ่งเวลาหลังเนี่ยตอนนี้ผู้รักษาประตูของน้องแอนครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ตอนนี้เอาทศผู้รักษาประตูจำเป็นในครึ่งเวลาแรกออกมาเล่นแล้วครับ
ป้องติดตัวป้องติดตัวเลยคนละตัวไปเลยติดไปเลย
ทศไม่ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ลงมาเล่นตำแหน่งถนัดของทศถือว่าเล่นเป็นวิงแบ็กได้ทั้งสองซ้ายและขวาครับ ตั้งเตะขึ้นมา Goldenboy เควิ่งมาแล้วเตะทิ้งยาวมาลูกนี้ ทศไม่ไว้ใจครับ เอาไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้กระดกต่อขึ้นมาเค เตะยาวมาก็ยังไม่แม่นครับเป้าหมายที่โบ๊ทครับ ให้มาโอ้แล้วจับบอลสวยจังหวะนี้ดูครับน้องแอน โอ้จังหวะนี้ช้าเกินไปแต่งบอลนานไปหน่อยครับ ได้เห็นผู้เล่นของ Goldenboy ที่วิ่งมาจากด้านหลังครับมาแหย่ที่บอล แล้วก็ฉกบอลไปได้ครับเป็นลูกทุ่มของน้องแอน ให้แล้ว ชันแลบ Goldenboy ออกข้างครับ ตัวผู้เล่นของ Goldenboy ก็ดูเหมือนจะยังเป็นชุดเดิมกับในครึ่งเวลาแรกครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นครับอุลทศจังหวะนี้แตะเข้าซ้ายยิงก็ไปติดบล็อกนิดนึงจังหวะสอง แล้วสุดท้ายทำออกข้างไปเองครับ เคตั้งป้อมแล้วเล่นโอ้โหเจตรงกลางจับบอลกลายเป็นดีครับแซม แต่งเข้าขวาแล้วลองกดดูลูกนี้ก็ยังสไลด์บล็อกได้ดีครับทศ เนี่ยออกมาเล่นเป็นผู้เล่นก็ดูเหมือนจะมีประโยชน์กับทีมค่อนข้างเยอะครับ ทุ่มยัดมากระดกต่อไม่ผ่านครับเตะทิ้งเอาไปได้ครับ ในครึ่งเวลาหลังก็ดูเหมือนจะ เนี่ยถอดเจมออกไปครับสำหรับน้องแอน Goldenboy ก็เนี่ยในครึ่งเวลาหลังก็พยายามกดดันตั้งแต่ช่วงเริ่มเกมเลยครับ ถ้าเกิดได้ประตูที่สองมาเร็วเนี่ยโอ้โหถือว่าก็กดดันทางด้านน้องแอนได้เยอะเลยครับแต่ว่าตราบใดที่ยังนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งแบบนี้ก็ดูเหมือนจะ ความห่างสองประตูก็ทำให้ผู้เล่นน้องแอนเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจครับ ปุ้ยแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห หลบสองคนลูกนี้แล้วกดด้วยซ้ายครับปุ้ยถือว่าทำได้ดีครับจังหวะกระชากหลบสองคนครับ แต่จังหวะสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบเองครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาในฝั่งตัวน้องแอนทิ้งบอลยาวครับจังหวะนี้อ่ะแล้วโอ้ดูดบอลลงสวยจริงๆครับ แล้วจังหวะนี้บาง โดนสะกิดนิดนึงแต่ไม่ออกครับกรรมการให้เป็นลูกทุ่มของ Goldenboy ครับจังหวะสุดท้ายไม่โดนผู้เล่นของน้องแอนครับ แล้วทุ่มจังหวะนี้ไม่ตรงจุดครับ เกมผ่านมาสามนาทีเศษแล้วก็ยังสกอร์เดิมกับในครึ่งเวลาแรกครับเจดดูครับ โอ้ลูกถนัดเลยครับเลาะริมเส้นแบบนี้ครับเจด ทุ่มยัดมาโบ๊ท ในครึ่งเวลาหลังก็เนี่ยครับ พยายามจะดันโบ๊ทขึ้นมาเล่นสูงกว่าเดิมครับ แซมลงมาเชื่อมเกมจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหโบ๊ทเข้าไม่ถึงครับแม่บอลมาไม่ตรงกรอบครับเอ่อไม่ตรงกรอบครับกึ่งยิงกึ่งผ่านมาครับแซมทางด้านซ้ายครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ไม่ดีครับแม่จังหวะสุดท้ายพักอกแล้วออกข้างครับ โอ้โหแล้วลุยลูกนี้เล่นยากเกินไปครับแม่โดน วางอยู่สองสามคนครับโบ๊ทจะลุย จังหวะสุดท้ายโดนกันออกหลังไปเลยครับ เป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมาครับน้องแอนทิ้งบอลยาวเอ้าแล้วไปปล่อยบอลตกลูกนี้ป้อง แม่อ่านจังหวะได้ ถือว่าค่อนข้างจะดีครับ บอลตกแล้วกระเด้งออกหลังเอาหมุนขึ้นมาอีกทีนึงครับน้องแอนแตะมาก็ไม่ถึงครับเคสกัดตูมเดียวขึ้นหน้ามาแล้ว น้องแอน จังหวะสองไปทิ้งขึ้นมาแม่นอีกครับโอ้โหแล้วแต่ว่าจับบอลไม่ดีครับ เจดแซมบังแล้วผู้ช้าเกินไปครับแซมปุ้ยกระดกมาเจดมงตั้งกลับมาตรงกลาง ไม่ยังหม่งทิ้งมาได้ครับน้องแอน แล้วหลบจังหวะนี้ ผู้คายบอลออกมาทางซ้ายครับอ้าวน้องแอนเปิดเปลี่ยนแกนก็ฉลับเข้ามือผู้สาวตัว ทิ้งบอลยาวลูกนี้ไม่แม่นครับโอ้น้องแอนลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย เอาครับเคทิ้งบอลโอ้โหเนี่ยถือว่าเนี่ยมันเล่นลูกโด่งสู้กับน้องแอนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีครับ โอ้ลูกโด่งเนี่ยกดดันน้องแอนได้ไม่ดีอยู่แล้วครับตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรก ทิ้งบอลยาวกลับมาบ้างครับเนี่ยน้องแอนพยายามจะทิ้งไปที่ว่างครับแล้วก็ให้ผู้เล่นที่มีความเร็วเนี่ยวิ่งไปเก็บบอลครับ เป็นแท็กติกเดียวกับในครึ่งเวลาแรกเลยครับสำหรับน้องแอน แต่ว่าในครึ่งเวลาหลังยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ทีมสองทีมอ่ะสนใจเล่นลีกติดต่อขึ้นมาได้เลยนะ พี่ลืมทำป้ายมาติด เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำป้ายมาติดพรุ่งนี้ด้วย แต่ช่วงนี้ถ้าคัดชื่อก็ประกาศมาด้วยแล้วกันนะ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้เป็น Goldenboy ครับได้ประตูที่สองครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามแล้วครับ เอาแล้ว เวลาที่เหลืออยู่ครับน้องแอนกดดันหนักเลยครับ นำอยู่สามประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ไล่มาเหลือแค่ประตูเดียวครับสองประตูต่อสามครับสำหรับ Goldenboy โอ้โหนี่ครับเดินเกมรุกอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ เอาแล้วบังลูกนี้ดูผู้สาประตูไม่ออกมาครับแม่โค้ชโอ้สื่อสารกันไม่ดีครับเปิดเปลี่ยนแกนออกมาน้องแอน ดูก็ไปเกี่ยวบอลขนาดเส้นเลยจังหวะนี้ อุ้ยย้อนกลับมาโอเคเตะไม่ดี ลูกนี้หลบสองคน ให้มาตรงกลางจังหวะสุดท้ายโอ้โหดูว่ามีสองดาบซ้อนอยู่ครับ ให้ขนาดเส้นมาโบ๊ท ตรงกลางเจด แตะเข้าขวาลูกนี้ ดูครับยังเอาตัวบังแล้วหมุนมาสุดเส้นหักกลับมาก็ไม่ได้ครับแม่ ฉลับบล็อกออกข้างครับ เอาแล้วป้องเข้าซ้ายยิงเอาแล้วแซมเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับป้องยิงไม่ตรงกรอบก็จริงนะแต่ว่าบอลไปเข้าทางแซมพอดีครับ โอ้โหก็ ดีดต่อตามน้ำง่ายๆครับแซมลูกนี้โอ้ไปยืนอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งจริงๆครับ โอ้ตอนนี้ไล่มาแล้วเป็นสามประตูต่อสามครับตีเสมอจนได้ครับ Goldenboy กลับสู่เกมแล้วครับ โอ้โหน้องแอร์นี่ครับโดนกดดันหนักจริงๆครับสำหรับครึ่งเวลาหลังแล้วก็นี่ครับลูกขบวนเริ่มจะเสียแล้วครับ ยังไงต้องรวบรวมสมาธิกลับมาสามประตูต่อสามเนี่ยน้องแอนก็ถือว่า ยังไม่เป็นสกอร์ที่ไม่เสียหายครับ แต่โอ้เดี๋ยวยิงลูกนี้ก็เบาเกินไปครับ โอ้การจะหยุดเกมรุกของทางด้าน Goldenboy อ่ะถือว่าได้ตรงกลางเนี่ยต้องหยุดเจดกับแซมให้ได้ครับ โอ้เป็นตัวเดินเกมรุกของ Goldenboy โดยแท้จริงเลยครับโดยเฉพาะเจด ยัดมาลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับบอลออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะจังหวะนี้ทิ้งบอลโด่งขึ้นมาหม่งตั้งแล้ว เค
ใจเย็นใจเย็นให้เสียงกันให้เสียงกัน
โค้ช ปุ้ย ล็อกเข้าซ้ายไหลมาเพื่อนยังเติมไม่ทันครับ
ครึ่งสนามพอครึ่งสนามพอปุ้ยครึ่งสนาม เอสซิ่งเลย บีไปบีไปบอส
ให้ออกมาดูครับต้องต่อบอลสู้บ้างครับสำหรับน้องแอนแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เล่นกันเกินไปครับ
ง่ายๆเด็กง่ายๆ
ย้อนกลับมาเค อ่าทศ
เออบีไปบอสบีไป
จะล็อกสามคนไม่ผ่านครับเจดแย่งบอลจากเท้าเลยครับแล้วแทงกันดูช่องจังหวะสองโบทชีฟมาแล้วแซมโอ้โหใจคอจะล้มตัวตีลังกายิงลูกนี้แต่ว่ายังหม่งทิ้งเอาไว้ได้ก่อนแล้วเนี่ยพอหม่งแล้วก็ถอยหลังกลับมาเนี่ยโดนแซมที่นอนรออยู่ครับ โอ้โหจากนอนรอบอลตอนนี้กลายเป็นนอน รอเท้าของผู้เล่นน้องแอนแทนครับโอ้โห แต่ว่าเจ็บไม่มากครับแซม โอ้แล้ว ผู้ตัดสินครับมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ เนี่ยการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้องทุกๆครั้งเนี่ยต้องแจ้งผู้ตัดสินก่อนครับแล้วก็ต้องรอลูกตายก่อนครับ เอาแล้วเตะลูกทางซ้ายครับวิ่งมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหโหม่งไม่โดนครับหนุ่ม ตอนนี้เอาหนุ่มลงมาครับยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยครับถอดโบทออกไป Goldenboy บ่งบอกอย่างชัดเจนครับเกมนี้ นัดเปิดสนามต้องการสามคะแนนครับ Goldenboy โอ้ฉลองชุดใหม่ได้หรือเปล่าครับสกอร์ตอนนี้ยังเป็นสามต่อสามแล้วจังหวะนี้กรรมการ ย้อนกลับมาให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากจังหวะแรกครับ พอเห็นไม่ได้เปรียบแล้วก็ย้อนกลับมาให้ฟาวล์ครับ เล่นสั้นครับ เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาน้องแอนยังเคาะกันอยู่ในแดนตัวเองครับ เปิดลูกนี้ ลึกไปนิดหนึ่งครับจังหวะสุดท้ายพยายามจะทิ้งบอลยาวเห็นเพื่อนว่างอยู่ครับ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ เปิดดูเปิดดู
โอเค ทิ้งบอลโด่งบ้างครับแซมพักอกลงจังหวะสองมงย้อนกลับมาโอ้โหแล้วดูครับเล่นกันลำบากไปนิดหนึ่งนะจังหวะนี้ พยายามจะหม่งกลับไปให้โค้ชเล่นครับแต่ว่า ตำแหน่งมันไม่ได้จริงครับหันหน้าเข้าประตูไปยอม บางออกหลังดีกว่าครับ เอาแล้วเป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ corner kick ของ Goldenboy ครับวิ่งมาเปิด cross มาเสาสองโมงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับปุ้ยโอ้เติมขึ้นมาจากกองหลังเลยครับลูกนี้ขึ้นมาโหม่งเองแต่ว่าไม่ตรงกรอบแล้ว
มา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 นี่ ดันให้เขาเล่นแดนเขาอย่าดันลงมาเยอะโอ้มันดันขึ้นไป
จะเปลี่ยนตัวบ้างครับน้องแอนเอาทีออกมาครับเปิดทิ้งยาวมา
ดันได้ดันดัน
แซม บางลูกนี้กรรมการให้เล่นต่อแล้วหลบสองคนจังหวะสุดท้ายโดนเข้าจากด้านหลังครับ โอ้กรรมการต้องเดินมาเลยครับจังหวะนี้ นี่เข้ามาเตือนเลยครับกรรมการน่าจะให้เหลืองอ่อนๆไปเลยครับการเข้าบอลจากด้านหลังเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับยังไงต้องระมัดระวังครับกรรมการเนี่ยจ้องอยู่แล้ว เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับกลางประตูเจดอยู่ที่บอลครับ วิ่งมาแล้วปั่นโค้งลูกนี้แม่ยังกำแพงยัง ยื่นขาไปดักได้ดีครับลูกนี้สองคนเท่านั้นแต่ว่าก็ยังสามารถเอาอยู่ครับ เจด Goldenboy เดินเกมลุกอย่างต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ป้องยัดมาแซมแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ยิงไม่ตรงกรอบครับ ถนัดเท้าขวาแซมลูกนี้อาจจะ โอ้ยิงเท้าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ ยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับแซมถ้าเป็นเท้าขวาเนี่ยน่าจะตรงกรอบมากกว่านี้ครับ ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วพาบอลขึ้นมาเองจังหวะนี้หนุ่มโอ้โหดูว่าคุมติดแล้ว น้องแอนจังหวะสุดท้ายเตะฉลับแล้วก็ออกหลังครับ ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ประตูที่สองของน้องแอนเนี่ยก็ลูกเตะฉลับแบบนี้ครับ ต้องระวังครับแม่
ห้าทีเราพี่ โอ๊ตเวลายืนอ่ะอย่ายืนโดดเดี่ยวเอ็งหาตัวประกบตัวนึงสมมติให้เล่นหน้านะเองที่เป็นเติมตลอดนะเข้าใจป่ะ ถ้ายืนเดี่ยวเลยเล่นสบาย ออกออกล่างได้ได้ มาเข้าไปยัดยัดอ่ะ
เอารอดมาดีกว่าครับเอารอดมาดีกว่าครับ น่าแล้วโอ้โห ขอบคุณมากครับ โอ้ย แม่ยิ่งเก็บบอลช้าเท่าไหร่นะ โอ้ Goldenboy ก็ดูแล้วพยายามจะเล่นเกมแต่ลูกบอลไม่อยู่ในสนามแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันครับ เอาแล้วกลับมาเล่นกันต่อป้อง เข้าในแล้วโบ๊ท อุดจะจ่ายแล้วรู้ช่องเอาไปถึงด้วยครับเจแต่งเข้าขวาข้างถนัดโอ้ยังโดนประกบติดแล้วแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวามือครับเจพุ่งไกลมาแซมโล่งๆยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ โอ้โหนี่ได้ตั้งขาวางบอลเล่เต็มเลยครับแซมแต่ว่า โอ้โดนผิดเหลี่ยมไปนิดหนึ่งครับบอลเลยไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย โอ้ถือว่าไปไปมาๆเนี่ยการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูของน้องแอนเริ่มจะมีผลครับ ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยพอเอาเอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเอาจนได้ครับ Goldenboy แล้วเป็นโบ๊ทครับโอ้โหลงมาเมื่อสักครู่ครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยโดนประกบอยู่แล้วพยายามจะไถไปครับใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายครับแล้วก็ยิงดีดกลับมาที่เสาไกลครับ โอ้โหยิงย้อนทางกลับมาที่เสาสองทำได้ดีจริงๆครับ โอ้เข้าหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งครับ เอาละเป็น Goldenboy ครับจากตามหลังอยู่สามประตูต่อศูนย์ตอนนี้พวกเขายิงสี่ประตูรวดพลิกกลับขึ้นมาแซงน้องแอนเป็นสี่ประตูต่อสามแล้วครับ โอ้โหนี่ครับในครึ่งเวลาหลังเนี่ยน้องแอนสติถีบไม่ค่อยดีจริงๆครับ ส่วนใหญ่จะไปแผ่วกันในช่วงครึ่งเวลาหลังจริงๆครับน้องแอนยังไง
ติดพี่ติดพี่ติด
ตัวสำรองก็ยังมีครับด้านข้างสนามอ่ะ ต้องทำให้ได้ดีเหมือนในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับน้องแอนการเกม counter attack ของพวกเขาครับหายไปเลยครับครึ่งเวลาหลังครับ
ดูเรียกกันนะบอลดูเรียกกันเออ
แต่ บางลูกนี้ไม่ดีครับ
ไม่เป็นไรช้าลงมา
จังหวะสุดท้ายพยายามจะตอกส้นให้เพื่อนครับแต่หลุดออกไปเองครับ โอ้แล้วจ่ายบอลติดลูกนี้อันตรายครับแซม โอ้โหนี่อ่านออกอยู่แล้วกองหลังอ้าวแล้วเจดไปหนีบบอลกลับมาแซมเข้าขวาแล้วให้มายิงโอ้โหโบ๊ทลูกนี้มีโอกาสที่จะฝังให้กับ Goldenboy เป็นห้าประตูต่อสามแต่ว่ายิงไม่โดนครับ
บอลไปบอลไปลงมา
โอ้โหไม่เหมือนกับประตูที่ยิง
ปุ้ย
ทำให้ทีมขึ้นนำครับโบ๊ทโอ้โหแล้วดูเหมือนจะมีการบาดเจ็บครับโบ๊ท
แปะแปะ
โอ้เล่นต่อไม่ไหวครับยังไงเดินไปดูเพื่อนนิดนึงครับ ถ้าไม่ไหวยังไงไป
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
ไปอุ้มเพื่อนออกมานิดนึงครับสำหรับ Goldenboy ดูเพื่อนก่อนครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เจ็บเองครับโบ๊ท
โอ้ยโอ้ย เล่นตัวตัดเกมให้เขาหน่อยเหมือนเดิมที่บอกไว้
โอ้กล้ามเนื้อน่าจะกระตุกหรือเปล่าน่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็ลงไปฟุบกับพื้นครับ สุดยังไงเล่นต่อไม่ไหวเนี่ยยังไงเดี๋ยวไปปฐมพยาบาลด้านข้างสนามครับ ตอนนี้เป็น Goldenboy ที่ดึงช้าได้เลยครับเพราะว่า สกอร์เนี่ยกลับมานำเป็นสี่ประตูต่อสามครับยังไงถ้าเล่นต่อไม่ไหวต้องไปปฐมพยาบาลด้านข้างสนามครับโบ๊ท
ทำไมหายใจไม่ออกหรือว่า
โอ้หายใจไม่ทันครับโบ๊ท โอ้เมื่อสักครู่เนี่ยตอนเปลี่ยนตัวออกมาเนี่ยก็เหมือนจะ หมดแรงอยู่แล้วโบ๊ทแต่ว่าฝืนลงไปเล่นต่อครับแล้วมายิงประตูที่สี่ครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับโบ๊ทบอกแล้วอย่าซ้อมดอทเอเยอะครับโบ๊ท
บ้าเขาเล่นฮอนเขาเล่นฮอน
<laughs> อ่านี่ครับ ไม่ไหวครับเล่นต่อไม่ไหวครับโบ๊ทยังไงต้องมีการเปลี่ยนตัวสำหรับ Goldenboy แล้ว คนที่จะลงมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นคุณบอลครับ บอลเนี่ยเล่นเป็นวิงแบ็กทางด้านซ้ายครับขวาได้ครับ การวางบอลยาวในครึ่งเวลาหลังของน้องแอนดูเหมือนจะไม่ประสิทธิภาพ drop ลงไปจากครึ่งเวลาแรกอย่างชัดเจนเลยครับ
ชื่อชื่อใครเพื่อนเพื่อนตั้ม เออเพื่อนบอล บอลเพื่อนบอล บิ๊กไหน เอาบิ๊กไหน
โอ้โหแล้วให้ขึ้น มาทางขวาลูกนี้น้องแอนเนี่ยไม่ดีครับ นี่ครับประสิทธิภาพในเกมรุกของน้องแอน drop ลงไปอย่างชัดเจนครับถ้าเทียบกับครึ่งเวลาแรกที่พวกเขาทำได้ถึงสามประตูครับแล้วหลบจังหวะนี้ยิงฉลับแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับเมื่อสักครู่บอลเฉี่ยวเสาไปนิดเดียวครับ โอ้บอยเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าบอลตรงกรอบเนี่ยอาจจะไม่ทันด้วยครับ แล้วยังได้เป็นลูก corner kick ทางด้านซ้ายครับน้องแอนเปิด cross มาเสาไกลยังเป็นป้องครับยืนพิงเสาสองไม่ได้ครับมงทิ้งออกมายังได้กดดันต่อเนื่องจากลูกทุ่มทางด้านขวาครับนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง น่าจะมีการทดกันนานนิดหนึ่งครับจังหวะเมื่อสักครู่ที่โบ๊ทเจ็บเนี่ยก็หยุดเกมหยุดไปเอาแล้วแย่งที่บอลครับเจนหลุดมาสองต่อสองให้ขนาดเทมาแซมโอ้โหนี่ครับ โอ้โหจังหวะที่วิ่งอ้อมหลังมาเนี่ยแม่มันบอลมันสปินไม่เข้าทางครับแซมจับบอลแรกแล้วก็ไม่ดีครับ โอ้โหมีโอกาสเลยครับจังหวะสวนกลับมาเมื่อสักครู่ของ Goldenboy ตอนนี้ยังไงนำอยู่หนึ่งประตูต้อง เกมรับก็ต้องเล่นให้ดีด้วยสำหรับ Goldenboy ถ้า เอาเพิ่มไม่ได้ก็ต้อง พยายามไม่ให้เสียไว้ก่อนครับแล้วทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังสามนาทีเต็มๆครับ เป็นช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของน้องแอนครับถ้าจะต้องการกลับมาในเกมนี้สามนาทีของพวกเขาต้องทำประตูให้ได้ครับ แล้วก็ห้ามเสียด้วยครับ เอาครับดันกันขึ้นมาเยอะเลยครับน้องแอน เนี่ยต้องห้ามเสียบอลด้วยครับเราจ่ายลูกนี้ทันแล้วจังหวะสองป้องมงหนุนมาเอ้าแล้วดูว่าบอลสปินมาเข้าทางเจ็ด ลูกนี้จะพาบอลมากรรมการไม่ให้ฟาวล์ครับและให้เป็นลูกทุ่มของน้องแอนด้วยครับ โอ้จังหวะ พยายามจะ กระดกแล้วตามไปเล่นต่อเจ็ดโดนแย่ที่บอลแล้วพอดี จังหวะเท้าน่าจะโฟโล่ไปโดนตัวของเจดด้วยครับ ข้างสนามบอลทำไปให้ได้ครับสำหรับ Goldenboy
ไว้เต้นเตะวันไหนไว้เต้นเตะวันไหน พรุ่งนี้สามทุ่ม พรุ่งนี้พรุ่งนี้สามทุ่ม เจอเจอมันง่ายไหม นะ เจอมันง่ายไหม ต้องเจอมันอยู่แล้วไง จะเจอง่ายปะ ทำไม จะเจออีกงานไม่เคยเจอ หมดแล้วพรุ่งนี้หมดแล้ว เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว
โอ้โหแล้วเจดครับเล่นต่อไม่ไหวครับจังหวะนี้ น่าจะเจ็บที่บริเวณเท้าขวาครับลงน้ำหนักไม่ได้ครับเดี๋ยว ต้องระมัดระวังนิดนึงครับ โอ้โห เจดจังหวะเมื่อสักครู่ครับจากการปะทะกันครับ เอาจะต้องเปลี่ยนตัวเจดออกมาครับ โอ้แล้วจะเปลี่ยนบิ๊กลงมายืนเป็นแบ็ควิงแบ็คทางด้านขวาเอาแล้ว อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บน่าจะทดต่อไปอีกครับ จากจังหวะเมื่อสักครู่มีการหยุดเกมกันค่อนข้างจะนานครับของจังหวะของทางด้าน Goldenboy ครับจังหวะที่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ นี่อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งเวลาหลังครับ เป็น Goldenboy ที่ยังนำอยู่สี่ประตูต่อสามครับ ตามหลังก่อนถึงศูนย์ประตูต่อสามครับสำหรับ Goldenboy ยิงสี่ประตูรวดขึ้นมาแซงเลยครับไม่ธรรมดาจริงครับ โอ้น้องแอนก็นี่ครับยังมีปัญหาอยู่ครับเรื่องความฟิตครับ พวกเขาเนี่ยในครึ่งเวลาแรกเนี่ยแม่เล่นเป็นต้องบอกว่าหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆครับถ้าเทียบกับครึ่งเวลาหลังครับ เอาแล้วจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะสุดท้ายฉลับออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมทางขวาหรือเปล่า อ่าแล้วเป็นลูกเตะมุมครับ น้องแอน ทด ย้อนหัวเจมยิงแล้วไม่โดนใครครับโอ้โหลูกนี้ถ้ามีใครวิ่งเข้ามาชาร์จยังไม่แน่เลยครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาของเจมแล้วเมื่อสักครู่ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเกมในคู่ต่อไปเนี่ยยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวได้เลยครับ จะเป็นเกมระหว่างหวานเย็นครับ สำหรับหวานเย็นครับเกมคู่ต่อไปเป็นเกมระหว่างหวานเย็นจะเจอกับทางด้านชูคูนครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับเดี๋ยวจบจากคู่นี้จะได้ลงไปอบอุ่นร่างกายกันเล็กน้อยก่อนเริ่มเกมครับ
ถ่ายถ่ายรูปมอบเสื้อ ของ Goldenboy ใจ
โอ้แล้วเป็นฟรีคิกระยะนี้ครับน้องแอนต้องดันกันเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษให้หมดแล้วตอนนี้ ฟรีคิกเปิดมาแล้วโอ้โหลูกนี้ยังเป็น บอลครับโหม่งทิ้งออกหลังไม่ได้เมื่อสักครู่เดี๋ยวโหม่งนะถ้าต่ำกว่านี้มีสิทธิ์เสียประตูด้วยซ้ำครับ ถือว่าโหม่งลูกนี้สกัดได้ดีครับบอล โพสแล้วริมเส้นกรรมการ ให้เป็นฟรีคิกครับโอ้โห จังหวะเข้าด้านหลังครับเมื่อสักครู่บอลวิ่งตามมา เอาครับฟรีคิกโอ้โหแล้วยังไงครับเล่นต่อไม่ไหวหรือเปล่าครับบอล ด้านข้างสนามของ Goldenboy โอ้โห มีแต่ผู้เล่นที่ต้องปฐมพยาบาลครับตอนนี้ Goldenboy เจ็บกันไปค่อนทีมครับ เอาแล้วโอ้ต้องเปลี่ยนโค้ชลงมา อยู่ในช่วงท้ายเกมจริงๆครับตอนนี้สำหรับ Goldenboy ครับตามนำอยู่สี่ประตูต่อสามก็จริงแล้วจังหวะนี้มาเสียฟรีคิกมุมอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่าระยะมันไม่ไกลเลยครับโค้ชเล่นลูกสุดเอาไว้ยิง จังหวะแรกเตะไม่โดนครับโอ้โหเตะวืดไปเองแล้วแซม เอาหลุดเดี่ยวขึ้นมาทางขวาแล้วสามคนของ Goldenboy ครับปุ้ยยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับทีเด็ดจริงๆครับเกม counter attack ของพวกเขาครับแต่จะเสียประตูเมื่อสักครู่ถ้าเกิดเตะโดนเต็มๆเนี่ยไม่แน่ครับน้องแอนเมื่อสักครู่อาจจะได้ประตูตีเสมอก็ได้ครับแต่พอเตะวืดไปแล้วโดนเกมสวนกลับของ Goldenboy ครับ โอ้โหแล้วเป็นปุ้ยครับนักเตะใหม่ครับสำหรับ Goldenboy โอ้เสริมทีมมาในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ยิงประตูนัดเปิดตัวได้เลยครับปุ้ย โอ้โหนี่ครับ แล้วจบเกมครับเป็น Goldenboy ครับเอาชนะไปได้ห้าประตูต่อสามก็ยังไงเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหเกมนี้มีไฮไลท์จริงๆครับช่วงท้ายเกมเนี่ย โอ้โหแต่ว่าเป็น Goldenboy ครับสุดท้ายครับพลิกกลับมาเอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อสามครับ ตามหลังก่อนถึงศูนย์ประตูต่อสามครับในครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายครึ่งแรกได้ประตูตีไข่แตกมาหนึ่งประตูแล้วก็